เชี่ย ลืมล็อกบ้านเหรอวะ
จงรักกู จงหลงกู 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 ตัวเป็นของกู ใจเป็นของกู เสพสมกายกู เสน่หาเพียงกู จงรักกู จงหลงกู จงรักกู จงหลงกู ตัวเป็นของกู ใจเป็นของกู เสพสมกายกู เสน่หาเพียงกู จงหลงกู
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะคุณไม้
ไม่มีอะไรได้ยังไง ก็เห็นอยู่กับตา นี่ ฉันไว้ใจเธอ แล้วเธอมาทำอะไรในบ้านฉันเนี่ย
คือสาวก็แค่ รักคุณแทนไทยค่ะ
รัก แบบนี้เนี่ยนะที่เรียกว่ารัก แบบนี้มันเรียกว่าคุกคามชีวิตแทนไทย ออกไปซะ และอย่ากลับมาที่นี่อีก ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
คุณไม้ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ อย่าไล่สาวไปเลยนะ ให้สาวอยู่ที่บ้านนี้นะคะ
ยังมีหน้ามาขออยู่อีกเหรอ ดีนะที่ลินเตือนก่อน
อีนั่นอีกแล้วเหรอ ทุกอย่างเป็นเพราะมันคนเดียวค่ะคุณไม้
ลินเกี่ยวอะไรด้วย
สาวจะไม่ให้อภัยมัน สาวจะไม่ให้อภัยมัน สาวจะไม่ สาวจะไม่
สาว สาว